ใช้ดีจริงค่ะ สั่งเซตที่สามแล้ว คอลลาเจนก็ทานคู่กันมาตลอดค่ะ ดีดีมากไปค่ะ <laughs> อุ๊ยขอบคุณมากมากเลย ขอบคุณมากมากเลยค่ะ คือดีทุกตัวจริงๆ แล้วแบบคืออาหารเสริมนะ ของเกดอะปีนี้เกดอายุ สี่สิบสี่ เนาะ จริงๆแล้วอะคนอายุ สี่สิบ อัพอะมันควรทานอาหารเสริมอะไรบ้าง หนึ่งเลยเกดมองว่าเป็นเอ่อแคลเซียม เป็นแคลเซียมก่อน เป็นแคลเซียมที่จะต้องกินแน่ๆ แต่หลังจากแคลเซียมปุ๊บอะเฮ้ยมันก็จะมีพวกวิตามินอะไรอะวิตามิน บี ใช่ไหมคะ วิตามิน ซี แล้วก็วิตามินผิวต่างๆ ซึ่งจะบอกว่าคือไอ้วิตามิน สิบสอง สิบสาม กระปุกที่เกดเคยซื้อมากินเนี่ย มันเหลือแค่กล่องเนี้ยแค่นั้น แล้วมันประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลย แต่สมัยก่อนเกดก็จะกินอีกตัวหนึ่งก็คือโฟลิก เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตั้งใจที่จะมี baby อยู่ ก็เลยกินโฟลิกเข้าไปด้วย แล้วก็วิตามินผิว แล้วก็แคลเซียม แต่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ เหลือแค่อันนี้กับแคลเซียม อืม เหลือแค่คอลลาเจนกับแคลเซียม เพราะว่าในในตัวคอลลาเจนมันเป็นอาหารไทยแบบพวกอาหารผิวเนาะ มันจะไม่มีพวกแคลเซียมลงไปนะคะ